สัปดาห์หน้าแล้วนะคะ จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ UMC มีการ Final Interview วันนี้ใครที่อยากได้เทคนิคและเคล็ดลับว่าจะไป Final Interview เนี่ยเตรียมตัวอะไรดีพี่ลัก วันนี้พี่ลักมีคำแนะนำให้ แน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะไปถามเพื่อนๆ ที่เข้าไปก่อนหน้าคุณถามยังไงเขาก็จะไม่ตอบคุณค่ะเพราะว่าเขากลัวเขาจะตก เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เคล็ดลับมากกว่าเขาเขาก็กลัวว่าคุณจะผ่าน เพราะฉะนั้นถามเพื่อนไม่ได้นะคะ ให้เข้ามาฟังคลิปนี้ที่เป็นคลิปฟรีนะว่า เราจะมีวิธีการเตรียมตัวเองยังไงสำหรับสาย store ทุกสายนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอในรอบ final มี 2 อย่าง 1 ก็คือ role play ในการตัดสินใจมี 2 อย่างนะ1 role play การตัดสินใจในเนื้องาน ซึ่งคุณจะต้องนะคะใช้อะไรบ้างใช้ leadership skill สูงมากในการตอบ ไม่ว่าจะเป็นนะคะมันมี 2 อย่างนะ 1 เนื้องานเรื่องการตัดสินใจเรื่องของงานปัญหากับลูกน้อง 2 เนื้องานการตัดสินใจเรื่องของปัญหากับลูกค้า 2 อย่างนี้คุณจะต้องตัดสินใจ โดยใช้ win-win attitude win-win attitude จำไว้ทุกคนถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้คือการตัดสินใจอย่างรอบคอบ มันจะมีหลักการของมัน ซึ่งพี่ลักสอนน้องๆที่อยู่ใน private class และ group class เสมอว่า เมื่อต้องตัดสินใจอะไร มันจะมีหลักว่าคุณจะต้องตัดสินใจยังไง โดยที่องค์กรสามารถรับการตัดสินใจนี้ได้ทุกคน นี่คือเรื่องแรก ถ้าคุณอยากจะเข้าผ่าน Final Interview แล้ว Success คือคุณต้องรู้นะคะว่า คุณจะต้องได้ถูกทดสอบเรื่องของการตัดสินใจ เมื่อเจอเหตุการณ์หนึ่งๆเนี่ย คุณจะตัดสินใจยังไงหรอ เรื่องนี้ปัญหานี้กับลูกค้ากับลูกน้องนะคะ นั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่สองถ้าคุณผ่านรอบนี้ไปได้นะคะ คุณจะได้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ P&L ซึ่งนะคะการวิเคราะห์ P&L นั้นเป็นการวิเคราะห์พื้นฐานว่านะคะแต่ละ store แต่ละที่ P&L จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นเครือ CP nature ของ P&L เครือ CP คือปัญหาจะอยู่ที่อะไรหรือว่าทุกคน ปัญหาจะอยู่ที่อาหารสด เพราะว่าอาหารสดเป็นจุดตั้งต้น store ไหนสามารถทำกำไรได้ คุณไปดูอาหารสดเลยเขาบริหารจัดการดี แต่ถ้า store ไหนนะคะที่ยอดขายแบบตกลงมาแบบมากๆเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องไปโฟกัสคืออาหารสดมีปัญหาเปล่า ถ้าอาหารสดมีปัญหาแสดงว่า process เพี้ยนนะคะ แต่ถ้าเป็น UMC เมื่อไหร่ ปัญหามันไม่ใช่เรื่องอาหารสด เพราะสินค้าเป็นเทรนด์แฟชั่น เพราะฉะนั้นคุณต้องจับจุดนี้ให้ดี ปัญหามันคือเทรนด์แฟชั่น แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นประเด็น นั่นคือสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะคะ ว่าสินค้าแฟชั่น สิ่งที่จะเป็นประเด็นคืออะไร แล้วงบเขาจะเป็นประมาณไหน คุณได้ 2 ข้อแล้วนะ ซึ่งนะคะ2ข้อนี้ก็ทำให้คุณได้เตรียมตัวมากกว่าคนอื่นแล้ว เพราะปกตินี่คือสิ่งที่พี่รักจะบอก group class และ private class เท่านั้น แต่พี่รักเชื่อว่าโอกาสนี้กำลังจะผ่านคุณไป พี่รักจะให้ไอเดียนี้คุณฟรีๆเลย ถ้าคุณอยากจะเตรียมตัวเอง คุณต้องไปทำการบ้านต่อ แต่ถ้าคุณอยากที่จะมาเข้า private class หรือ group class กับพี่รัก พี่รักมีให้คำแนะนำซึ่งนะคะ group class จะจัดวันที่ 17 วัน 19 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง ถ้าคุณไม่ได้เวลานี้นะ พี่รักแนะนำคุณมา take private class เพราะโอกาสเดียวในชีวิตคุณกำลังจะผ่านพ้นไป เข้ามาเรียนรู้เข้ามา up skill leadership skill อะไรเหรอ ที่คุณจะต้องใช้ในการตัดสินใจ win win attitude คุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้ storytelling พี่รักเบอร์ เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันทุกคน storytelling เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราโดดเด่นกว่าเพื่อน เวลาตอบคำถาม คุณสามารถร้อยเรื่องราวนะคะให้เป็นเรื่องเดียวกันได้ อารมณ์แบบเหมือนสตีฟจ็อบอะเวลาที่เขาจะเล่า product ของเขามันมีที่มา เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ storytelling ได้อย่างดีเยี่ยม storytelling นะคะที่พี่รักสอนน้องๆจะมี 2 แบบ แบบแรกคือแบบเกี่ยวกับ Hero Journey คือการใช้การเล่าเรื่องเรื่องราวชีวิตเดินเรื่องโดยตัวเอก 2 คือการใช้นะคะ storytelling แบบการตอบสัมภาษณ์รอบ role play มันจะเป็นคนละแบบกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนรู้สามารถ book special price ได้เลยเนาะ วันนี้มี flash sale 11/11 วันสุดท้าย หลังจากวันนี้คุณจะไม่ได้ special price แล้วพี่รักแนะนำจริงๆว่าอยากให้เข้ามา up skill แต่ถ้าไม่มาเรียนรู้ได้เองจากเมื่อกี้ 2 ข้อที่ให้เป็น key highlight ที่คุณเอาไปเตรียมตัวได้เลยนะคะ ซึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะที่พี่รักจะให้คุณต้องเตรียมตัวอีกเรื่องหนึ่งคือ คุณกำลังจะไปเจอจอมยุทธ ถ้าคุณไม่รู้จักจอมยุทธไปศึกษาได้ในคลิปก่อนๆหน้าพี่รักเคยบอกไว้ว่าจอมยุทธเป็นคนยังไง หรือใครที่สั่งซื้อหนังสือ Youngblood เอาไปเตรียมตัวได้เลย 3 เรื่องที่พี่รักบอกนะคะ มีอยู่ในหนังสือ Youngblood ถ้าคุณจะอ่านเองนะคะ สั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์ ราคาหลักร้อยเท่านั้น ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องนี้สามารถติวเองได้ก่อนนะคะ จากการอ่านหนังสือเข้าไป หรือนะคะพี่รักบอกเข้มข้นมากกว่านั้นคือการ up skill จากการฝึก เพราะเวลาที่คุณตอบกรรมการมันจะไปเร็วมากๆ ถ้าเกิด dead air ในบทสนทนาเมื่อไหร่ คุณติดลบแล้ว คุณติดลบแล้ว โอกาสเดียวในชีวิตคุณที่เจอกรรมการ 30 นาทีคุณติดลบแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณฝึกไปดีๆ คุณจะสามารถตอบคำถามได้อย่างเร็ว 1 2 3 โป๊ะ 1 2 3 โป๊ะ 1 2 3 โป๊ะ นี่คือสิ่งที่พี่รักบอกกับน้องเสมอว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงจะทำให้กรรมการประทับใจ เพราะคนที่มีของอยู่แล้วเวลาพูดกับกรรมการนะนึกแป๊บเดียวพูดได้เลย ยิ่งไปเติม storytelling การถ่ายทอดที่ดีกรรมการจะประทับใจมาก เพราะคุณกำลังจะเจอผู้บริหารระดับสูงในรอบนี้ เพราะฉะนั้นเจอจอมยุทธจะต้องทำตัวยังไง จะต้องตอบยังไง คุณได้เรียนรู้แน่นะคะ ใน private class หรือ group class หรือถ้าคุณไปเตรียมเองไปศึกษาว่าเจอคนแบบนี้คุณต้องตอบยังไงให้ตรงใจกรรมการ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเรียน group class private class special price ที่นะหน้าโปรไฟล์ได้เลย ราคาวันนี้จะเป็นราคา special price วันสุดท้ายหลังจากนี้จะไม่มีราคานี้อีกแล้วทุกคน